มาที่คู่ของสิงห์เชียงรายนะครับพบกับ บี จี เอฟ ซี นะครับที่จบลงไปด้วยผล หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่แฟน บี จี คงเสียดายเพราะว่าทิติพันธ์ยิงจุดโทษไม่เข้า
ใช่ครับเกมวันนี้ครึ่งแรกนี่เป็นครึ่งของเชียงรายนะครับเชียงรายนำก่อนขณะที่ครึ่งหลังนี่บางกอกกล๊าสมีโอกาสเยอะนะครับการที่ได้โค้ชจุน
ครับ อือฮึ
อนุรักษ์ศรีเกิดเข้ามาไม่ได้การันตีนะครับว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีหนึ่งคะแนนจากทีมใหญ่ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเกมแรกแต่ว่าโอ้โหต้องต้องยอมรับนะครับว่าพวกเขาน่าจะเก็บสามคะแนนแรกในการคุมทีมได้ด้วยนะครับแต่ว่าทิติพันธ์ไม่สามารถยิงทีมเก่าด้วยได้นะครับต้องดูกันยาวๆนะครับเชียงรายจะคืนฟอร์มเก่งได้หรือเปล่านะครับขณะที่
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
บี จี ก็ต้องหาชัยชนะนัดแรกแล้วก็เรียกความมั่นใจของนักเตะให้ได้นะครับเพราะว่าภาพรวมของ บี จี ก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างจะสเปะสปะมากนะครับ
ใช่ครับส่วนการมาของโค้ชจุนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดก็คือกล้าใช้นักเตะอายุน้อยมากขึ้นแล้วก็ drop นักเตะตัวเก่าเนี่ยออกอยู่ข้างสนาม
ใช่ครับ
หลายคนทีเดียว
ใช่ ใช่ครับโดยเฉพาะพีรพงษ์พิชิตโชติรัตน์หรือว่ามาริโอยูรอฟสกี้วันนี้ไม่ได้ลงสนามด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ